คือมันเป็นวาทกรรม เป็นวาทกรรมที่หวังกินสองเด้ง เด้งที่หนึ่งโจมตีโครงการจำนำข้าว
ครับ
ให้รู้ให้รู้สึกว่าโครงการนั้นขาดทุนเยอะ เยอะกว่าความเป็นจริง
อืม ครับ
สองเพื่อเปิดช่องให้มีการหาประโยชน์จากการมาประมูลซื้อของที่ยังดีอยู่
ครับ
ในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อไปขายต่อทำกำไร จริงๆมีแค่นี้แหละครับแต่พอนี่ท่านภูมิธรรมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
ฮะ
มาแค่เรื่องตรงนี้ว่าจะพิสูจน์จะขายข้าวเพื่อสมบัติของชาติกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ขาย
ครับ
ถูกไหมครับผมต้องมาเพราะอะไรเพราะมันมีคนไปบิดเบือน อันนี้ก็มีข่าวว่าจะไปตลาดแอฟริกา
อืม
แอฟริกาเขาซื้อเขาไม่ได้ร่ำรวยอย่างเรา
ครับ
คนที่มีฐานะน้อยหน่อยเขาก็เลือกกินข้าวเกรดที่มันอาจจะข้าวเก่าเก็บเนี่ยเขากินได้เขาไม่มีปัญหานะครับในในโลกนี้เนี่ยไม่เคยประเทศไทยกี่ร้อยปีมาเคยมีคนกินข้าวแล้วมีปัญหาไหมครับ
อืม
ไม่เคยมีนะฮะ
ดูดูจากสถิติ
ไม่มีแล้ว
ครับ
ยิ่งอัลฟาท็อกซินเนี่ยผมอยากถือโอกาสเลยครับ
ฮะ
คุณอ๋องสารพิษอัลฟาท็อกซินสร้างจากเชื้อรา Aspergillus flavus
ครับ
Aspergillus parasiticus สองชนิดเชื้อราสองตัวนี้มันชอบขึ้นในเมล็ดธัญพืชถั่วลิสงนะครับข้าวโพดมันชอบมากและความชื้นต้องบอก
ครับ
ข้าวข้าวสารเนี่ยมันมันขึ้นได้ไม่ค่อยดีขึ้นได้บ้างแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิ่งถ้าความชื้นต่ำยิ่งไม่ค่อยมีเลยผมอยู่ในวงการที่ต้องมีการตรวจปลายข้าวซึ่งปลายข้าวก็คือข้าวสารที่มัน
มันหักออกมาแล้วนะครับ
ปลายปลายหักเนี่ยนะครับ ผมตรวจมาเป็นร้อยเป็นพันตัวอย่างเชื่อไหมครับตรวจอัลฟาท็อกซินแทบไม่เคยเจอเลยนานๆเป็นบางตัวอย่างเจอแต่เจอก็ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน
ครับ
คือ ยี่สิบ พี พี บี ยี่สิบ ส่วนในพันล้านส่วนไม่เคยเจอถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จินตนาการออกมาพูดว่าโอ้ยสิบปีแล้วมีคือนั่นคืออ่านตำรามาอ่านทฤษฎีมาข้าวเนี่ยอยู่ในโกดังถ้าคุณเก็บความชื้นไม่เกินสิบห้าเนี่ยนะครับเชื้อราไม่ขึ้นมันสร้างสารพิษไม่ได้ฮะ
ครับ
สารพิษมันจะสร้างได้ต้องความชื้นต้องเหมาะสมและสารอาหารในเมล็ดธัญพืชนั้นๆเป็นสารอาหารที่มันชอบ
อืม
อันนี้คือคือต้องไปทำความเข้าใจคือคนคนที่พูดเนี่ยล้วนแล้วแต่จินตนาการไม่ได้มีประสบการณ์ตรง
ครับ
นะครับเห็นว่าเป็นข้าวเก่าก็โอ้ต้องสารพิษต้องเยอะ
เออ
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับคือ กรุณาอย่าพูดสิ่งที่คุณไม่รู้จริง
ครับ
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ
คุณหมอชัยแต่ว่าเรื่องนี้นอกนอกเหนือจากเฉพาะอะฟลาท็อกซินเนี่ยนอกเหนือจากนักการเมืองเองแล้วยังมีนักวิชาการคนที่ทำด้านเนี่ยวิทยาศาสตร์มาเขาก็บอกว่าเอาแค่หนึ่งไมโครกรัมเองนะแต่ถ้าเกิดรับอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมันมีความเสี่ยง
หนึ่งไมโครกรัมนี่ขอโทษนะครับ
ครับ
หนึ่งไมโครกรัมมันคือพันพัน พี พี บี นะครับ
ฮะ
มาตรฐานมันแค่ยี่สิบ พี พี บี
อ๋อ
ข้าวไม่มีถึงหรอกครับคือยี่สิบ
ครับ
พี พี บี ยังไม่ถึงเลยครับไม่ไม่เคยตรวจเจอ
ครับ ยังไงคุณหมอยืนยันไอ้ที่บอกว่าจะเสี่ยงกับอัลฟาท็อกซินมันไม่ใช่แน่
คือ อ่ะผมถามคำนี้หนึ่งไมโครกรัมนะครับ
ๆครับ
มันคือหนึ่งมันเท่ากับ หนึ่งพัน พี พี บี
ฮะ
แล้ว หนึ่งพัน พี พี บี เนี่ยมันห้าร้อยเท่าของ
ยี่สิบ
ของยี่สิบ แล้วไม่เคยตรวจเจอถึงยี่สิบแล้วนั้นส่วนใหญ่ตรวจไม่เจอด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ท่านพูดนะถูกครับหมายความปริมาณสารพิษอัลฟาท็อกซินขนาดหนึ่งไมโครกรัมคือ หนึ่งพัน พี พี บี นี่เอาข้าวโพดไป อยู่ในความชื้นเอาถั่วลิสงไปอยู่ในความชื้น นานๆเนี่ยให้อุณหภูมิเหมาะที่เชื้อราจะโตมันยังไม่ถึงพัน พี พี บี เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจินตนาการเนี่ยมันเวอร์สุดๆไม่ based on ข้อเท็จจริงครับ ไม่ base คือไม่ไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเลย
เออ